เกมแค้นหักเหลี่ยมรัก บทที่ 27 เมื่อหมดประโยชน์ก็ต้องเขี่ยทิ้งไป เมื่อเห็นบุตรชายเดินผ่านมา คุณผานิชก็รีบลุกเดินเข้าไปหาบุตรชายอย่างห่วงใย สายตามองสำรวจร่างสูงใหญ่ว่าได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ ก่อนจะเอ่ยถามออกไปว่า ไปค้างที่ไหนมาลูก บ้านเพื่อนครับ โตมอนหยุดเดินและเอ่ยตอบคำถามของมารดาอย่างขอไปที ความรู้สึกเจ็บปวดหัวใจที่ถูกตินแย่งปนัสยาไปยังไม่จางหายไป เพราะเขารักปนัสยามากนั่นเอง รักมากจนอยากจะแต่งงานด้วย ทั้งๆที่เขาหวงแหนความโสดเป็นอย่างมาก เขายังไม่เคยอยากแต่งงานกับใครเลยทั้งๆที่มีผู้หญิงเข้ามาพัวพันหลายคน ขนาดอินทิราที่เห็นหน้ากันมาตั้งแต่เด็กๆ และบิดามารดาก็พูดกรอกหูอยู่เสมอ ว่าเธอคือว่าที่เจ้าสาวของเขา แต่เขาก็ไม่เคยนึกรักเธอ หรือคิดอยากจะแต่งงานกับเธอเลย ซึ่งต่างจากปนัสยาอย่างสิ้นเชิง เพียงแค่ได้พบ และได้สบตาปนัสยาครั้งแรก เขาก็รู้ได้ทันทีว่าเธอคือคนที่ใช่ และเป็นคนที่หัวใจเขาเฝ้ารอมานาน แต่แล้วเขาก็ต้องสูญเสียเธอไปให้ไอ้ติน มันน่าเจ็บใจนัก โตมอนคิดในใจอย่างแค้นเคือง บ้านใคร แล้วเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณผานิชถามต่อ แม่ไม่ต้องรู้หรอกครับ ผมขอโตขึ้นไปนอนก่อนนะครับ ง่วงจะตายอยู่แล้ว พูดจบ โตมอนก็เดินหนีไป โดยไม่สนใจมารดาเลย เดี๋ยวสิตาโต ตาโต มาคุยกับแม่ก่อนตาโต คุณผานิชหมุนร่างหันมองตามบุตรชายสุดที่รักไป และตะโกนเรียก แต่ทว่าบุตรชายก็ไม่ได้หยุดและหันกลับมาสนใจท่านเลย ลูกนะลูก ทำไมถึงได้ทำตัวเหลวไหลอย่างนี้นะ คุณผานิชบ่นพึมพำกับตัวเอง เฮ้ย แดงมาเชียววันนี้ ปาลินคิดในใจและถอนหายใจอย่างเบื่อหน่าย เมื่อเห็นว่าอินทิรากำลังเดินใกล้เข้ามา และก็ทำท่าว่าจะเดินเลยผ่านเธอไป เธอจึงต้องรีบลุกขึ้นยืน และเอ่ยถามออกไปว่า มาหาคุณตินเหรอคะคุณอินทิรา เมื่อได้ยินคำถามจากเลขานุการของติน อินทิราจึงหยุดเดิน และหันมาเผชิญหน้ากับเจ้าของคำถาม ที่ยืนอยู่หลังโต๊ะทำงาน สายตาตวัดมองอย่างเอาเรื่อง ก็ใช่น่ะสิ แล้วเธอคิดว่าฉันไม่มาหาตินแล้วฉันจะมาหาใครล่ะ ถามไม่คิดเลยเธอนี่ มีสมองหรือเปล่าเนี่ย อินทิราว่าเสียงแข็ง คุณตินมีแขกค่ะ ปาลินข่มความโกรธ และบอกออกไปเสียงเรียบ ฉันไม่เชื่อ อินทิราแหวเสียงเขียว ก่อนจะหมุนกายเดินตรงไปยังประตูห้องทำงานของตินอย่างรวดเร็ว กิจชัยกับอำนวย รีบลุกขึ้นมายืนขวางประตูห้องทำงานของผู้เป็นเจ้านายเอาไว้ เพราะในขณะนี้เจ้านายของเขามีแขกอยู่ จึงไม่อาจปล่อยให้อินทิราเข้าไปได้ อินทิราต้องหัวเสียอีกครั้ง เมื่อถูกสองคนสนิทของตินขวางเอาไว้ ไม่ให้เธอเข้าไปหาติน เธอคิดถึงเขาใจจะขาดอยู่แล้ว ถึงได้รีบแล่นมาหาเขาที่นี่ เพราะช่วงหลังๆมานี้ตินไม่มีเวลาให้เธอเลย อินทิราตวัดสายตามองคนสนิทของตินอย่างไม่พอใจ ก่อนจะเอ่ยสั่งออกไปว่า หลีกไป คุณตินมีแขกครับ กิจชัยบอกเสียงเรียบ ยังไงเสีย เขาก็ปล่อยให้อินทิราเข้าไปในห้องของผู้เป็นเจ้านายไม่ได้ เพราะในขณะนี้เจ้านายของเขากำลังเจรจาธุรกิจอยู่ ฉันไม่เชื่อ แกโกหก ฉันมากี่ครั้งก็บอกว่าตินมีแขก พวกแกรวมหัวกันกีดกันฉันไม่ให้พบตินใช่ไหม คอยดูนะ ฉันจะบอกตินให้ไล่พวกแกออกให้หมดเลย อินทิราแหวลั่น คุณตินมีแขกจริงๆครับ พวกผมไม่ได้โกหก อำนวยยืนยันเสียงเรียบ ฉันไม่เชื่อ อินทิราตวาดแวด เฮ้ย กิจชัยแอบลอบระบายลมหายใจในใจอย่างเบื่อหน่าย กับนิสัยเอาแต่ใจของอินทิรา จะถูกเจ้านายของเขาเขี่ยทิ้งอยู่แล้ว ยังจะมาสำคัญตัวผิดอีก หลีกไป ฉันจะเข้าไปหาตินเดี๋ยวนี้ อินทิราแจ้งความจำนงเสียงเข้ม สายตามองจ้องสองหนุ่มอย่างเอาเรื่อง คนอย่างเธอไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว ผมให้คุณเข้าไปไม่ได้จริงๆครับคุณอินทิรา กิจชัยเอ่ยบอก น้ำเสียงที่ใช้ยังคงราบเรียบเช่นเดิม ก็ฉันบอกให้หลีกไง หลีกไป อินทิราร้องสั่งอีกครั้งด้วยเสียงที่เข้มขึ้นกว่าเดิม และยังไม่ทันที่สองหนุ่มจะตอบว่าอะไร ประตูห้องก็ถูกเปิดออกมาเสียก่อน ด้วยมือของคนที่อยู่ข้างใน กิจชัยและอำนวยรีบถอยหลังหลบ แขกของผู้เป็นเจ้านายที่เปิดประตูและเดินออกมา ในขณะที่อินทิรารีบเดินสวนเข้าไปอย่างไม่ยอมเสียเวลา เพราะยังไงเสีย วันนี้เธอก็จะต้องพบตินให้ได้ คิดถึงจังเลยค่ะติน อินทิราว่า พลางเดินสาวเท้าเข้าไปหาชายหนุ่มที่นั่งอยู่บนเก้าอี้หนังสีดำตัวใหญ่ ใบหน้าระบายไว้ด้วยรอยยิ้ม เดินเข้าไปทิ้งสะโพกลงบนที่เท้าแขนเก้าอี้ตัวที่ชายหนุ่มนั่งอยู่ และสอดลำแขนเรียวสลาวขึ้นไปโอบรอบลำคอของชายหนุ่มเอาไว้ กดจูบลงไปบนกลีบปากบางเฉียบของคนตัวโต แต่ทว่าชายหนุ่มกลับเบี่ยงหน้าหลบ เธอจึงต้องจูบที่แก้มของเขาแทน และก็ทำให้อินทิรารู้สึกแปลกใจ ในท่าทีที่เปลี่ยนไปของชายหนุ่มไม่น้อยเลย เธอจึงถอยห่างออกมามองหน้าชายหนุ่มอย่างสงสัย เป็นอะไรไปคะติน อินทิราเอ่ยถามอย่างสงสัยกับท่าทางที่เปลี่ยนไป เพราะถ้าเป็นเมื่อก่อน ตินต้องจูบตอบเธออย่างเร่าร้อนแล้ว แต่ทำไมคราวนี้เขาถึงเบี่ยงหน้าหนีเธอล่ะ ตินปลดมือของอินทิราออก และลุกเดินหนีไปหยุดยืนอยู่อีกด้านหนึ่งของโต๊ะทำงานตัวใหญ่ ก่อนจะหันกลับมาเผชิญหน้ากับอินทิรา ที่ยืนอยู่หลังโต๊ะทำงานข้างๆเก้าอี้ที่เขาเพิ่งจะลุกเดินจากมา อินทิรามองจ้องหน้าตินอย่างสงสัย เพราะท่าทางของชายหนุ่มเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก เขาดูไม่ยินดียินร้ายกับการมาของเธอเลย ทั้งๆที่เขาควรจะดีใจที่เธอมาหาเขาถึงที่นี่ จะยิ้มให้เธอสักนิดก็ไม่มี อย่าบอกนะว่าเขาเบื่อเธอแล้ว กลับไปซะ แล้วก็อย่ามาวุ่นวายกับผมอีก ตินสั่งอย่างไม่มีเยื่อใย เพราะเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับอินทิราเลย อินทิราเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกมการแก้แค้นของเขาเท่านั้น ก็เขาบอกแล้วไง ว่าอะไรที่เป็นของโตมอน เขาจะแย่งมันมาให้หมด และตอนนี้เขาก็แย่งผู้หญิงที่โตมอนรักและอยากจะแต่งงานด้วยมาได้แล้ว ผู้หญิงที่โตมอนรักและต้องการจะแต่งงานด้วยกลายมาเป็นนางบำเรอของเขาเรียบร้อยแล้ว หัวใจของอินทิรากระตุกวูบเมื่อได้ฟังคำของตินที่เพิ่งจะเอ่ยจบไป นี่เธอหูฝาดไปใช่ไหม หรือว่าเธอกำลังฝันไป มันไม่ใช่ความจริงใช่ไหม อินทิรายังไม่เชื่อว่าสิ่งที่เธอได้ยินนั้นเป็นความจริง เพราะถ้ามันเป็นความจริง ก็คงจะเป็นความจริงที่เธอยอมรับไม่ได้อย่างแน่นอน ตินว่าไงนะคะ อินทิราเอ่ยขอให้ตินพูดประโยคเมื่อครู่ซ้ำอีกครั้ง เพราะเธอไม่เชื่อว่าสิ่งที่เธอได้ยินเมื่อครู่นี้นั้นมันคือความจริง กลับไปซะ แล้วก็อย่ามายุ่งวุ่นวายกับผมอีก ตินเอ่ยประโยคเดิมออกมาอีกครั้ง ตามคำร้องขอของอินทิราอย่างชัดถ้อยชัดคำ เพื่อย้ำให้อินทิรามั่นใจ ว่าเธอไม่ได้หูฝาดไป เขาต้องการให้เธอออกไปจากชีวิตของเขาจริงๆ เมื่อหมดประโยชน์ ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บเอาไว้ทำไม ไม่จริง อินหูฝาดไป อินต้องหูฝาดไปแน่ๆ ถึงแม้ว่าจะได้ยินชัดเจนดีแล้ว แต่อินทิราก็ยังไม่ยอมรับความจริง เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย ตินคิดในใจอย่างเบื่อหน่าย กับการไม่ยอมรับความจริงของอินทิรา คุณไม่ได้หูฝาดหรอก ออกไปซะอินทิรา ผมจะทำงาน ตินเอ่ยไล่อย่างไม่ไว้หน้า ในขณะที่อินทิรากำลังรู้สึกตกใจและคนเสียใจ ที่ถูกตินเอ่ยไล่ราวกับว่าเธอกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกัน ทั้งๆที่เธอกับเขามีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งต่อกัน ตินเดินสาวเท้าเข้าไปหยุดยืนชิดโต๊ะทำงาน และกดปุ่มบนเครื่องอินเตอร์คอม ก่อนจะพูดกรอกเสียงลงไปว่า เข้ามานี่หน่อย ครับ เสียงขานรับคำของกิจชัยกับอำนวยดังขึ้นพร้อมกัน ก่อนที่สัญญาณเครื่องอินเตอร์คอมซึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานตัวใหญ่จะถูกตัดไป ในขณะที่อินทิรายังคงยืนอึ้ง และตกตะลึงอยู่ที่เดิม ตินปลายตามองอินทิราด้วยสายตาว่างเปล่า ก่อนจะหมุนกายหันไปมองสองคนสนิทที่กำลังเดินเข้ามาเมื่อได้ยินเสียงเปิดและปิดประตูห้อง สองหนุ่มเดินสาวเท้าเข้ามาหยุดยืนเผชิญหน้ากับผู้เป็นเจ้านายเพื่อรอรับคำสั่ง ส่งแขกให้ที แล้วต่อไปก็อย่าให้เธอมาวุ่นวายที่นี่อีก ตินสั่ง ซึ่งทั้งกิจชัยและอำนวยก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไร เพราะคาดเดาเอาไว้แล้ว และเหตุการณ์เช่นนี้ก็เกิดมาหลายครั้งแล้ว ครับ กิจชัยกับอำนวยขานรับคำสั่งของผู้เป็นเจ้านายพร้อมกันอีกครั้งอย่างบังเอิญ ก่อนจะเดินสาวเท้าเข้าไปหาอินทิรา ที่ยืนอยู่หลังโต๊ะทำงานตัวใหญ่ เชิญครับคุณอินทิรา กิจชัยเป็นฝ่ายเอ่ยเชิญอินทิรา เสียงของกิจชัยทำให้อินทิราได้สติ และคิดได้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่าง เธอจึงรีบเดินอ้อมโต๊ะทำงานตัวใหญ่ไปหาติน แต่กลับถูกสองคนสนิทของตินเข้ามาขวางเอาไว้เสียก่อน เชิญครับคุณอินทิรา อำนวยเอ่ยเชิญบ้าง แต่อินทิราก็หาได้สนใจไม่ เมื่อถูกสองคนสนิทของชายหนุ่มขวางเอาไว้ไม่ให้เธอเข้าไปหาตินได้ เธอจึงเปลี่ยนเป็นส่งสายตาเว้าวอนไปให้เขาแทน ตินล้ออินเล่นใช่ไหมคะ อินทิราเอ่ยถามเสียงหวาน ตินหันมองหน้าอินทิราด้วยสายตาว่างเปล่า ในขณะที่อินทิรารู้สึกมีความหวัง เมื่อเห็นว่าชายหนุ่มหันมามองหน้าเธอ คุณก็รู้นี่ ว่าคนอย่างผมไม่เคยล้อเล่น ตินบอกเสียงเรียบ แต่ทว่าแฝงไปด้วยอำนาจ ทำเอาอินทิราถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียว เชิญครับคุณอินทิรา กิจชัยเอ่ยเชิญอินทิราอีกครั้ง แต่น้ำเสียงนั้นยังคงราบเรียบเช่นเดิม และแล้วความเสียใจก็กลายเป็นความแค้นเคือง เมื่อถูกชายอันเป็นที่รักเอ่ยไล่ ให้ออกไปจากชีวิตของเขาอย่างไม่ใยดี แล้วคุณจะต้องเสียใจติน คุณจะต้องเสียใจที่ทำกับฉันอย่างนี้ คอยดู อินทิราตวาดลั่นอย่างอาฆาต สายตาจ้องมองหน้าตินอย่างแค้นเคือง รู้สึกเจ็บใจที่ถูกผู้ชายบอกเลิก เชิญครับคุณอินทิรา อำนวยเอ่ยเชิญอีกครั้ง แต่ทว่าน้ำเสียงนั้นยังคงราบเรียบเช่นเดิม เออ ฉันรู้แล้ว อินทิราตวาดแวด ก่อนจะสะบัดหน้า และเดินกระแทกเท้าออกจากห้องทำงานอันใหญ่โตโอโถงของตินไปอย่างขุ่นเคืองใจ ผมเนี่ยนะจะต้องเสียใจ ผมควรจะดีใจละสิไม่ว่า ตินคิดในใจพลางส่ายศีรษะไปมาเบาๆ ก่อนจะเดินกลับไปทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ที่ลุกเดินจากมาอีกครั้ง หยิบงานขึ้นมาทำต่ออย่างไม่ยอมเสียเวลา